19 ปีที่ผ่านมา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เรามุ่งมั่นเพื่อการอนุรักษ์ คุ้มครอง และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เราเดินหน้าค้นคว้าวิจัย พัฒนาองค์ความรู้ และให้บริการด้านวิชาการ พร้อมกับการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าที่มีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมบนพื้นฐานเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสม พร้อมกับการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายในการเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ได้25%ของพื้นที่ประเทศ ภายในปี 2569 และนี่คือคำสัญญาจากพวกเราครับ 19 ปีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ธรรมชาติสมดุล ป่าไม้เป็นทุน เกื้อหนุนสัตว์ป่า